แปดแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Versus นะครับ รุ่น VS สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ VS สามศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ มาดูขนาดนะครับผมขนาดกว้าง สามสิบสอง เซนนะครับ ยาว สี่สิบ เซนนะครับผม สูง สูง สิบเก้า เซนนะครับ สูง สิบเก้า เซน ก็ใบใหญ่มากนะครับ เห็นไหม ใบใหญ่บึ๊บเลยนะครับ นะ มาดูฝาบนนะครับ ด้านหน้าของฝาก็จะมีริ้วรอยบ้าง เห็นไหมครับ เป็นพวกรอยขีดข่วนจากการใช้งานแบบนี้ นะฮะ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว พร้อมใช้งานนะฮะ ด้านบน มีล็อกแบบนี้นะครับ เปิดออกมา เห็นไหมฮะ พวกแผ่นกั้นอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ นะ หายไปแล้วนะครับ ก็ต้องไปหาซื้อมาเพิ่มเติมเอานะครับผม แต่ว่าอย่างนี้ก็ยังวางของวางเหยื่อวางอะไรได้นะครับ วางได้หมดนะครับผม นะ ตรงนี้ก็จะมีคราบกาวนิดนึงนะฮะ อ่ะ มาดูฝาล่าง นี่นะครับ ชุดล่างนะครับ ใหญ่ๆเลย ใหญ่มากนะครับ ใส่รอกตัวใหญ่ได้หลายตัวเลยนะ ช่องนี้นี่นะครับ นะ แผ่นกั้นไม่มีอีกเช่นเคยนะครับ แผ่นกั้นหาย แผ่นกั้นมีได้มาแค่นี้นะครับผมนะ ใส่รอกตัวใหญ่ ใส่อุปกรณ์ใหญ่ๆได้เลยนะครับ แบบนี้ <coughs> สวยนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยอยู่นะฮะ ด้านข้างเขาก็จะมีเอ่อมีคานยื่นๆออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ พวกนี้นะฮะ มันเอาไว้ต่อพวกอุปกรณ์พ่วงได้อีกนะครับ อย่างเช่นพวกกระบอกใส่คันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ มีสองข้างเลยนะครับ ตัวล็อก นะครับ ด้านข้าง นะ ดูบานพับ นะครับ ด้านข้างนี้อีกทีนึงนะฮะ มาดูด้านท้ายนี่นะครับ ด้านท้ายก็ยังสวยอยู่นะครับ นะ ก็จะมีแต่ชุดฝาหน้านะครับ ที่เป็นริ้วรอยแบบรอยอ่าขีดข่วนรอยถลอกอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะนิดนึงนะครับ เนี่ยแบบนี้ นะฮะ มันก็จะเยอะหน่อย นะครับ แต่สีมันก็ออกเป็นสีน้ำตาลดำๆนะ มองก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักใบนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กรัมนะครับ หรือ สองโลสี่นะครับผม สองพันสี่ร้อย กรัม หรือว่า สองโลสี่ นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะ อันนี้เหมาะกับงานทะเลมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านมีชุดใหญ่ก็จัดไปได้เลยนะครับ แบบนี้ นะ เหมาะกับงานทะเลมากๆนะครับผม จุของได้เยอะด้วย นะครับ